Talk with Rinny Therapist อาซี่นะคะ วันนี้มาอัปเดตในเรื่องของการทำ police clearance นะคะ ก็คือใบรับรองความประพฤติเวลาเราจะต้องไปขอวีซ่านะคะ ซี วัน ดี เนาะเวลาอ่าอันนี้นะคะลินนี่ก็จะบอกให้กับทุกคนนะคะ ลูกเรือเรือสำราญนะ ใครที่แบบว่ากำลังทำวีซ่า ซี วัน ดี เนาะต้องไปทำเขาเรียกว่าใบรับรอง police clearance นะคะ ก็คือเราต้องไปทำที่กรมตำรวจแห่งชาตินะคะ ตึกที่ หก นะคะเนาะวิธีการเดินทางก็ง่ายๆไป บี ที เอส ค่ะ ไปหยุดที่สยามเสร็จแล้วก็ออกมาที่ออกทางออกที่ หก นะคะ ถ้าไม่รู้ก็ให้ถามยามก็ได้นะคะ ถามคุณยามนะคะ พอออกทางออกที่ หก เสร็จแล้วก็เดินลงมานะคะ ขึ้นทางเหนือไปนิดนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ข้ามสะพานมา ก็จะเจอกรมตำรวจแห่งชาติแล้วค่ะ เดินทางง่ายนะคะ เดินเข้าไปแล้วเข้าไปประตูที่ ห้า มันจะมีป้ายนะคะ บอกทางไปทางทำธุรกรรม เอ้ยไปทำทำธุรกรรมนะทำเอกสารเลยนะคะแล้วก็แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีอย่างต่อไปนี้นะคะ เช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาพาสปอร์ตนะคะ letter of crew นะคะ แล้วก็สำเนา seaman book นะคะ ที่เราจะต้องเตรียมไปยื่นขอใบรับรองความประพฤติการเดินทางไปต่างประเทศนะคะเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครแบบว่ามีคำถามพิมพ์ใต้โพสต์นะคะ หรือทักแชทลินนี่มาได้นะคะสปาเรือสำราญนะคะ See you ค่ะ